ติ๊กติ๊กอ่ะฮั่น จังหวะพอจังหวะมันเถอะมาเดี๋ยวนะเอ้า
จะฟังไผ่ประเดี๋ยวนี้ เอาแหละเอาแหละอยู่กับกระโฮมแหละ
ลุยกันต่อครับพี่น้อง
โอ้อันนี้ยังลำบองอยู่ตังในปุ๊กอะ
ซอ จังเลยโอ้ยเนาะดู
โอ้ไผ่จะขึ้นประเดี๋ยวนี้
เอออย่าไปลูกนะ
โอ้ย
ก่อนมีงานยังได้ก็ว่าไปละโจรโมนะก่อนตะวันนะปะโตกะตึงมาโคกะจากกันนะเฮาจะอู้ละอันตีเรื่องนะมันมันนะตึงนะงงมาตึงนะซามาตึงนะเข้ากะตึงนะสอบกะตึงนะตุกกะตึงแตงกะตึงนะแควกกะตึงนะจีกะตึงนะไห้กะตึงนะดีกะตึงนะก้างกะตึงนะวอกตึงนะสวกนะตึงนะควักกะตึงนะยิกะตึงนะหยอกกะตึงนะสุกกะตึงนะซอกคนนัก
เฮ้ย เอ๊ะ โอ้ เอ๊ะอย่ามาตึงเตะตึงว่ะ มาสู้ไปสอบกันเลยนะ
กะตึงตบกะตึงกะต่อยกะตึงซอยกะตึงนะจุกมาตึงกะแตงกะตึงกะซุกกะตึงกะลูกกะตึงกะหนีกะตึงนะขวนนะตึงนะลวกกะตึงนะสวกกะตึงกะจีกะตึงให้กะตึงดีกะตึงนะปีกะตึงกะโกยกะตึงโลกกะตึงทำกะตึงซาดกะตึงข่าวกะตึงโลกกะตึงแล้วตึงโลกตึงเลย
เอ๊ะ เจ้า โอ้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 อะยังหลอกอะยังเลย
กะจีม อะไรน้อง
ตึงจนกะตึงควีดกะตึงติดตึงแปดตึงเจ็บตึงแสบแล้วเขาจะแหบกลางภาพคนมาฟังซอมีตึงน้อยตึงนานจังซอนั่งถามมีตึงถามตึงอูค่อยปืดจนแหลกเฮอมันแตกขจวดแหมบืดจะชวดปอดใจซอปูซอบนเวทีเปลี่ยนกันถามกันอูแหมบืดจะเฮอยู ตัง
นะแล้วบัดต้องมาตานะเอาแน่นอน
ก่อนจะซออย่างใดเอาใจไอายว่าให้เป็นจ้างตีนหน้าน้องเป็นจ้างตีนหลังกับเปิ้นว่าสองขามาช่วยกันยันขอพี่ไอายวัดดำจะไปมาอู้เก่งขอเตอไอายฮือไอซอดีดีเฮามาอู้กันจะไปมาเฮาเง่งเง่ง
เจ้า เอ้าบ่ใช่แมวมาได้ก่อน
โอ้เมียบ้านไอเฮาอีก
เอา
และน้อง
กลับมาโซนะวันนี้นะเวทีก็กว้างล้ำนะต่ำก็มาต่ำนะสูงก็มาสูงละปั้นแปลงนะคือข้ากะไลไอ้แม็กนะกับมึงละก่อนข้ากะใจขึ้นกะจับไปว่าบาปอกจักโซนะไม่ยิงนี่มันสลีดบอดีกันน้องนะบนนะเวทีมันคอนปียังวอกขึ้นหอดวันนั้นไปซอสันนะตนก็ไปไล่เปียงไอ้หลอกกับไพ่บอกก็บ่ฟัง
เจ้า อ๋อ แม่ อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะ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 กับปมาว่าไปเลยเนาะ ชะหน้าชะตา
เออเจ๊หน่อย กามาโซนาวันนี้เขามีมากันแล้วเนี่ยนะข้าก็กลัวเจ้าอาวาสเอาคอนหน้าตะกังหลังนั้นก็เปิ้ลนาเอ็นดูละเปิ้ลจึงปันละสตาจะไปฟังอลุงลังความหันความนี้กลับไปซอแม่สวยไปความก้อยสัตว์หาเสียบมันหลับตึงมาหาไปตะหอดวันนี้
โอ้ เอ๊ะ จะไปมาว่าก็ไปด้วยกันนะลูก
ก็ไปตาสูนะกะ สวามเปิ้นไปตกไปเสี่ยงอ่ะโอ้เปิ้นมาเต้นนะมันไล่เปียมันน็อกฮะหน่อยน็อกนี่หน่อยอ่ะ
ก็ไปซอแม่สวยที่คิงไปโตยวันนั้นตึงประมวลเจนลำพอจะลงหันหนีลำคาญขี้เล่ามารบกวนเวทีตึงบ่มีภัยมาจำหนีออกบืดมาจีแข้งบืดมาจีขาบืดมาจีเอวบืดมาจีศอก
อ๋อ
ตึงบ่มีภัยมาจำหนีออกฮะเลยเปียคอล่อคนเก่า
อ๋อแปลว่าสู่ใจขึ้น
โอ้ใจขึ้นเนาะ
สู่ยังมาเปียไอ้นี่
มาพอบ้านนี้พอเวทีม่วนลำเพราะว่าเจ้าภาพเปิ้นเป็นห่วงเป็นห่าง เปิ้นได้ตอนรับจัดงานเอาใจวงวานสัตว์พาแก่เท่ามาพอพางซอบ้านเฮาจัดหมอไอหยังบ่พอติดแถวสายลุง
แต่เด้อ
ชี
เอาละ
วิต และน้อง
กามาโซนาบันนี่ก็ตึงบ่มีนะภัยเต้าตึงบ่มีขี้เล่าเข้ามาลดวันไปโซบ้านสู่น้ำมันบานุ่มละบานวลละขี้เล่านามากวนนาคืนหุ่งนาวันค่ำบะกงนาว่ามีนาปอยหลวงนาปอยลามพ่อเขาเดือดกันนาพ่ออยากมอนาคีความนาเป่งนาพามทรงสูงบาใจเอตาแม่บ้านไล่ความหอมมาจ้าง
โอ้โห แล้วบ้านนี่มีก็
หมีเวทีนี้มันสูง
มามีเนาะ อ๋อไปว่าไปเลยเนาะ
ก็เวทีนะบ้านสู่ฮะก็ลูกให้หลับนับเรือเจ้าภาพนะเมาคอปอต่อป่อสู่เมาเหล้าก็เข้ามานั่งฟังซอแม่สู่งเอ็มล้อก็ขึ้นมาขอกินเหล้าวะเสียค่าเอาเหล้าขันตั้งนะคือยอมเมาเอาปีจนต่อว่าแตกยอดเงาเงา
โอ้ มาอู้ไปเลย
วันนี้มาได้วันนี้เวทีสูงสามารถมาก
สบายมากเนาะตึงมามีภัยกวนเนาะ
เจ้า เอาได้
เขาตั้งสติกันด้วยก่อน
เขาตึงมามาได้
งามยัง
งามหอม
อ๋อ พอเวทีบ้านนี้เปิ้นตึงแปลงเหมาะลำจะว่าต่ำก็บ่ต่ำจะว่าสูงก็บ่สูงเพราะว่าบ้านเฮาจะจัดการงานบุญสู่ยังบับพ่อเปิ้นมาเป็นเจ้าภาพเปิ้นว่าคนโจบมาปบใส่คนไทยเปิ้นว่าคนสมัยมาปบคนฉลาดจะขอขอบคุณกลับไปตังเจ้าภาพที่ได้มาร่วมกินร่วมตาม
เจ้า ครับผม เมาแล้วยังครับ
บ้านสู่มีงานลุงลังเลอะเทอะมันเป็นนาเซออายเฮือคนหลาย ชัยวัดบ้านของป้อใจมีการมีงานตึงลุงลังเสียงทันพอบ้านชัยวัดมีกะที่เราลบกวนตึงบะสมเปิ้งควรจะจัดงานเก้นลำ
เอาจะไปว่าขี้เหล้าบ้านไอ้ใด
<laughs> มาใจ
ขี้เหล้านี่สุดยอดแล้วนะสูงก่อน
เอาไปสุดยอดยังแยะ แหละน้อง
ขอจะไปว่าละไอเป็นขี้เหล้า ตายเป็นเมนเน่านะขี้เราก็ไปแหมนะข้านะเมาเหล้าบ่ใจจะเมาลุงลังละบัดเนี่ยคือไผ่จังมาเนี่ยคือไผ่ด่า
อ๋อ เจ้า
เป็นนางงามนะตายนะก็ขี้เหล้านะมูเขาก็ลากผีไปเผาขี้เหล้าก็นำหน้าหามผีเจโสไปโมกในนะป่าจาก็บ่มีหมู่ข้าหน้าหน่อยจะมาทำ
โห
หาว่าไปที่เล่าเอวะเอ้ย ก่อนเล่านะมันดีนะกินแล้วใจแก้กินก่อนนะฟ้าผ่าละมันก็ได้เหมือนกันกินนักลำไปอยู่ตึงมือตึงวันนะมีการนะมีงานก็ห้องแห่ขี้เล่ามีการนะมีงานโคนโต๊ะโคนเต้นนะไอ้บัดใจอู้เอ็นก็หมูไอ้นี่เรา
เอ๊ อายฮือเปิ้น
จีบ อันแหละน้อง
ต่อไปต่อมาไปลู่ไล่หาเล่าว่าเจ้าภาพเก่าจะปากันเล่าควันจังสอกขี้เล่าไอฮือคนฟังปีอายวัดดามไปรบกวนกินเหล้าซอยังบ่โพดยังบ่หมดเวลาใครจะไปเอาเหล้ามาฮือคิงหูเน่าพอหมูจังปีบ่หน้าบีหน้าเศร้าเขาแค่อยากกินเหล้า
เจ้า
แดงแด
เอากินน้อยเดี๋ยวบ่ได้
ง น้อยที่ไหน
เอาแล้วจังหวะมาแล้วเด้อ
ถ้าเฮาซอโจรโพดบ่ต้องกลัวอดอยากตึงเล่าตึงแลบมันจะเลี้ยงตึงเกกแม่โคงแสงทิพย์มันจะออกฤทธิ์แหงกินจุ่มปุ่มแบงบ่เมาตึงบ่ได้คิงมัวงดลาบปอบ่ไว้ปากไผ่กินนักลำไปปอบ่ไว้ตาน้ำ
โอ้ไปว่าอันใดๆก็ก็กินส่วนกันในกับตึงน้ำตึงเหล้าอ่ะ
และน้อง
กินน่ะล้ำนะไปงะตึงเบาไว้งะตานะมากินเสียงนะกินซ้ำมาจนป้นล้ำละพญาก่อนมีแสงสมนะเฮาต้องใส่โซดามาหมดเวลาบัดถามหากะตั้งเลิกมาพอนะเวลาละหมอกแห่โมงแรงจะจนนะเล่าแดงกะตึงจากเอ็นละจะเปิดบาเดียวนะคนเท่านะบ้านเฮานั่งเหิดก่อนข้าก็ได้เปิดให้บาเดิดสักคน
อ๋อ โอ้ เนี่ยกะเนี่ยกะเปิดแล้วเนี่ย
กะสุลานามูลีนะเป็นของกระชับมิตรนะยาเสพติดนะเขาก็กินละประจำบัดชื่อลองดูกับพี่น้องนะคนฟังนะมีการนะมีงานกระโจนเล่ากระโจนแก้วบัดเหลือแม่บ้านละเปิ้นกระโจนแล้วรอไอ้วัดจังซอกันยอกตัวนะเปิ้นแล้ว
เจ้า โอ้อันนั้นเปิ่นเจเอวอีทมาหลายวัน
ตอนนั้นไอ้ไปใส่เดบเบิลนะกี่สามแก้วแล้วนะ
รำวงจนแก้วกินแล้วละเธอเลิกได้เลิกโต๊ะจะปาเพอปาเสียมันเมาขึ้นมาเป็นโหนาตาเพียจังซอเฮียเฮียนี่มันก็เสียเปื้อนเราคิดกินนักยังบ่ฮู้จักปอถอกยอถอกยอเปิ้นจะว่าเฮาแง้วของ
โอ้ ว่าเฮาอ่ะ
ก็ไปซองานในซอกหักใจกะเล่าเปิ้นจะได้เล่าได้ไง
เอาเต้าชอจะไปว่าขึ้นเล่าเนอะ
เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าหยัง
ฮะ
ถ้าบ่ฮ้องขี้เล่าเปิ้นจะฮ้องว่าหยัง
สหายสุรา
และ มีจื่อเฮียอีก
พระเจ้า
เปิ้นหามาซอมานั่งยอแดกเหล้าเสียมันได้เมาบ่ฮูเก้าหูไปกินตึงเมื่อเจ้าเมื่อตอนเมื่อไงเสพติดอันตรายหม้อในก็ตึงห้ามโรคตับโรคปอดไปนอนจอดห้องยาทิ้งจะไปได้มาสอกับหาแหมซ้ำอ๋อ
โอ้ ย ของมันกู้กันสมบัติต้องกว่า
บาฮอนกับว่าไปตายตั้มแข็งขนาด
กดยากับหมอจังซอก็กับเรา
เจ้า
ถึงนะข้าเมาบัลไลเดาเมียภัยสุลาเมลยะและจะยากยังได้สองมานะคนหน่อยนะมันต้องได้นะกินเหล้า
โอ้
เจนหมอกเจนหมอนะปางหลังนาเก้าใส่ขานะยำกันนะนึ่งเก้ายามมาหนุ่มนั่งนับขวดเหล้าละเวลายำเท่านั่งนับขวดเนี้ย
อ๋อ เออนับพอกะมะเร็ง
เนี่ย
มะเร็งกินเหล้ามาเจ้ากินยา
กาสุเปนะแม่ยิงสุกยังนะกินเหล้ากินใบนะกินเงากระโจนโปเมาเหมือนมาหนึ่งจอกก็มอกยังแฟนนะสองจอกนะก้นแกงนะโอ๊กเอ็นนะใบมา
ฮัลโหลวะ
นะสามจอกนะสี่จอกนะห้าจอกสามจอกนะสี่จอกนะห้าจอกสลิดนะยังบอกมาเชไปเชมา
เฮ้ สามจอกสี่จอกห้าจอก โอ้ เฮาได้กินยามเมื่อมีการมีงานบ่ได้หรอ
ก็ย่างเดียวกันนะกา
บัดทีเล่าขันตั้งขิงยอหวดยอหวด ปั้นว่าขวดสองขวดมันตึงปะเป็นอย่างก่อนถ้าไผ่ลักดื่มมันจ้างจะลุงลังเราใส่ขันตั้งทิ้งไปฟังลากออกบ่าว่าขันตั้งทิ้งบ่าว่าขันตั้งหาผิดปูผิดบาจะไปว่าบ่าบอกเราขันตั้งซอทิ้งไปลักยอดหอกกำเดียวเสียงออกบ่ดั
เนาะ โอ้โต้อันเนี้ยสุดยอดละน้ำติ๊บอย่างดีสู่หัวก่อนก้อนเสียงแหบไม่นานเยาะใส่แหบหน่อยปอดโต้เสียงสาย
ง ได้กะ โอ้มันร้องคอยมันจะไปเงียบไปเลยเล่าขันตั้งครูบาอาจารย์
เออ โอ้กันเนี้ยว่าสาแหกอม
วันนั้นเราคู่ซอคิงยอดหอกหมดลึงเมาโจรคอเงียงซอบะฮูเรื่องยัง สามจอกสี่จอกห้าจอกสามจอกสี่จอกห้าจอกยอดหอกยอดหอกไผ่บอกบ่ฟังเมาเหล้านอนเฮียป่าแดด
จอกสี่จอกละห้าจอก อันละว่า
เมาเหล้ามานอนเฮียป่าแดดหากังกะเขาแวดอเตดมาตืดดัง
อ๋อหอมกะ หอมกำมั้
เออ สอบอีก
เออ
และน้อง
บอกว่าอาจเราแงแสงสูมาเล่าป่าเล่าสามสิบห้าก็แก้มชากันลาบมัวไก่ต้มเป็ดนะผัดเผ็ดนะยำงัวมันนะคอหมูมันหมอกนะใบนะหมอกเงา กะไส้เพียครัวในตับหล่นนะตึงนะแป้งนมนะเอามากับมานำเล่า
เจ้า
บ่เชื่อลองไปถามมาคนเท่านะกินละบะหมี่เหล้ามันลืนเข้าละบะลง อืมแม่นก็ครับ
เป็นจักลาบจักเขาอย่า
เอ้า มีการนะมีงานนะเอาคือมานะครบชุดนะบ่ได้ลืมตุกฮือสนุกนะสุขเสินนะก็นะมีเล่านะคนก็เข้าว่าบ่เมินนะงานนะลื่นเลินเพิดเพลินกันย้อนเล่าว่า
เจ้า
นางงานบุญงานแต่งวิวาก้อนบะมีสุลาละภายบางโหเศร้าสาว
โอ้ ก็บ้านสูมันกินนักล้ำไปหรอก
โอ้ ย
ทำบุญสุนตานจะแต่งงานสมรสเมาเหล้ากันหมดจะเกิดชกต่อยตีการงานบ้านเฮาสุราตึงบ่มีงานประเพณีเปิดห้ามหูกินเหล้าทำบุญบ้านใหม่บ่ว่าปล่อยเข้าสั่งบ่เปลืองสตางค์ต่างเจ้าภาพเก่าปะเลี้ยงน้ำหวานน้ำส้มน้ำเปล่าบ่มีการเลี้ยงเหล้า
เจ้า
สุรา
เอาไปได้ดอยมาต้องเลี้ยงเห็นหน่อยกะมีการมีงานน่ะเนาะ
เอาอย่าหน่อยอีก
เอาเหียกอม
ก็บ้านไอ้มันกินนักล้ำไปกินแล้วก็ตีหัวกัน
เอา มาใจเราขอยอมใช่กัน
เลี้ยงเหล้าสุราจะปาเป็นโทษบ่มีคุณประโยชน์มีแต่เกิดปัญหาเพราะว่าน้ำเหล้ามันบ่ใจน้ำยาบดีเอามาเลี้ยงสัตว์หาหนุ่มเทาปัญหาสารพัดเดี๋ยวเกิดสัตว์ลูกกุยเป็นมีดเป็นมุยกระเดียวหุยเศร้าแซว
เอาบ่ต้องมีเหียน้อยบ้านสู่บ่เลี้ยงเล่าไผ่จะไปให้เอาหาฮั่น
อ๋อบ้านเจ้าบ้านศีลห้าบ้านศีลบ้านธรรม
บ้านสู่บ่มีงานบ่มีการเลี้ยงเล่าจิใบงะจิเงาก็ยังบ่เอาเต็มตื่นนะก็น่ากลัวเสียงมันต้องไปเขียนนะบัดเจิญอู้ยังนะเงินของเปิ้นบ่มีก้ากะสูจัดการงานนะเมื่อใดละไผ่ที่นายจะคือสู่หันหน้าเจิญแห่ก่อนบะมียังว่าบะมีเล่ายาจัดหน้าบะหอม
โอ้ โอ้ถ้าปะเลี้ยงเหล้านี่ปะไปอีก
เอาบอย
โอ้
มันง่อมมันง่อม
คนไอ้ยังมาหันก็กิน
ก็นะขาดนะสังคมนะปอยมองนะมนเศร้าก่อนนะบะเลียงเล่าละคนบะเข้านะไปตอมละ
เจ้า
นะเล่าขาดบาดตึงบะหอมนะขาดนะเล่าดองเลี้ยงเปิ้นนะเจ้าบ้านสมมุติแม่มึงตายไปซบเป็นขอนพยาไปนอนเป็นปู่มึงนอนอะไรอะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 ยัง ยังยัง ยัง อ๋อไอ้ยังมาว่าพ่อว่าแม่เจ้าฮะ
ก็เป็นยังไงอย่างมันสมมติมาได้รู้
บ่ได้สมมุติก็บ่ได้
โอ้มันมาเจ๊เตะรู้
บ่ได้สมมุติก็บ่ได้
เอ้าก็มันไปยุ่งอย่าง
เปิ้นว่าแม่น้ำด้วยหนทางผีสาวด้วยกำปากปากมันบ่ดีก็เดี๋ยวปากจะมีสีก็ได้จะเปลี่ยนถามซอไปถามมวย
โอ้
โอ้บ่
ผสมมติมาได้เดือดว่ะ
เซอสติงบ่
ตึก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  ตึกตึกตึก
แต่เดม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 
ม่วนกะ เปิงบัดเต้นกันเต็มแน่ฮะเนาะ กระเตกะไอ้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไผ่น้องไอ้สมมติอย่างเดียวเนาะ
มาได้มาได้สมมุติก็มาได้มาสมมุติว่าแม่เขาตายอีไว้แม่หอยคนมามีกำกุดโอ้
เออ ก็เตกะเนี่ย
สวยยังมาสมมุติแม่ตัวเก่า
ก็มันไปสมมติเปิงได้มันก็ต้องสมมติโมเดลกันนี่กะ
โอ้ปองกะมาได้มาได้ถ้าจะสมมุติก็สมมุติตัวเก่าห้ามสมมุติคนอื่น
โอ้ โอ้มันชอบะจ้างเฮ้ยมาตั้งเนี่ย <laughs> ดอกมันเด้งดีขนาดนั้นเออ
ป้าเลี้ยง เนี่ยแม่เหยเขาต้องขอเก้าอี้สักตัวเฮ้ยป้าเลี้ยงป้าไปนั่งกับหมอ
ก็ตะกี้ป้าก็นั่งแล้วพอดีป้าเป็นผู้เสียสละเออป้าก็เฮ้ยป้านั่งเหียคนแก่คนเฒ่าป้ามานักเอีย
ป้านั่งป้าป้าเลี้ยงป้า เออ
<laughs> อันนี้สหายสุราตัวจริงนะบึ้ดเขาเจอนะห้าโมงวันนี้นะโจรแก้วไรกำนะ <laughs> เออ โอ้เนี่ยอย่างบ้านสู่จัดการจัดงานน่ะน้อง ต้องเลี้ยงแหนหน่อย ก็เปิ่นมาเนาะ
ก็มันเลี้ยงนักล้ำไปมันก็จะเป็นยังป้าเลี้ยงเนี่ยกะเลี้ยงลงเลี้ยงเรา
ไม่ใช่ เอออันนี้พ่อหลวงเรากินสามวันเราไม่ได้ยังก็เป็นมั่งอย่างกะอ๋อปกติพระเจ้ากินอะไรอีเออไปยัง
โอ้ อันนี้ไปกินไปยังกะ ไอ้ยังหัว
เออถ้ายังนี่หลับ
โอ้
อืม
พี่
<laughs> อะเต้เนอะยังหลับเลยล่ะยุบเลยล่ะ
ยังนี่ยุบเลยกะ
เออห้ามยัง
เอ
กินติ๊กติ๊ก
อ